มีข้าวสารมาได้จนจ๋อจนจ๋อขอทา
มีข้าวสารมาจนจ๋อ จ๋อขอทาน
น
ช่างน่าสงสา
พี่บีมาติกาค่ะ
ร สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ ดีใจมากที่มาวันนี้เพราะวุ่นวายวุ่นวือกับน้องเจนอยู่
เออแม่ยังไง
เพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะว่าจะติดต่อเป็นลูกสะใภ้ซะหน่อย
เออ อ้าย ต่อยูจินลูกสะใภ้ละ
จะติดต่อยูจีนเป็นลูกสะใภ้เอา
บึ้ง
อ้าวเอาปากกามาเซ็นสิ
ยังไง
อ๋อเอาจะยังไง
สินสอด
เผื่อแม่ลืม
ไม่ลืมไม่ลืมกันนี้
เออ
เออ
สวัสดีค่ะ ชาวใต้ทั้งหลายคนนครเหมือนกันนะคะ
จริงเหรอคนนครนะ
ใช่ คนค้อนคนค้อน
ขอสินค้ากับคุณแม่
สินค้าวันนี้มาเลยลูก สินค้าอยู่ไหนอะลูก
กี่ตัวจ๊ะ
วันนี้ตอนแรกเนี่ยจะมาซอฟต์ๆก่อนสักหนึ่งตัวก่อนลูก
แล้วยังไง
แล้วยังไงก็เดี๋ยวดู
ก็ได้ ไม่แล้วได้ตัวเดียวหรือสองตัวจะได้จัดการเวลาให้แม่
อ๋อ ตอนนี้ตัวเดียวก่อนลูก
วันนี้ตัวเดียวเนาะ
ใช่
โอเค
วันนี้ตัวเดียวก่อนคือมาเปิดตัวที่นี่ที่แรกเลยแล้วก็
บีเยอะเหรอแม่
ใช่ be
บิโอ
yourself ลูก เป็นตัวของตัวเองให้ดีที่สุด
อ๋อเหรอ อันนี้ของ
คือผลิตภัณฑ์ในนี้นะคะ ก็คือคนท้องใช้ได้ คนให้นมใช้ได้อย่างเรานะ
อ่ะ
มีลูกสองใช่ไหม
อืม
ผมจะร่วง พอลูกจำหน้าได้แล้วผมร่วงแล้วหวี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 ไปก็ร่วง
เออ แม่ขอโปรก่อนจะจับราคาเวลาจ้ะ
โอเค โปรนะคะ ราคาเต็มคือ 790 นะลูก
เออ
แต่ว่าถ้า1ขวดเหลือ
เฮ้ย
นะ
299 เอ้า
แม่
ก็มาหาเจนนี่ทั้งที เรามาขายเอาสังคม ไม่ได้มาขายเอากำไร
แต่ลูกค้ากดได้ 259จ้ะ
ไม่ได้มาขายเอาอะไร โอ้
เฮ้ย
ได้259เหรอลูก
ไม่เราทำโปร2ขวดมาด้วย2
ลูกค้าได้ 259
อ้าว
ขวดขวดต่อไป
แล้วขวดที่ 2นะ
ลด 50%
ลดอีก 50%
เฮ้ยเหลือเท่าไหร่อ่ะ
เหลือขวดละ140
เหลือขวดละ140 300
โอ้
คือ2ขวด
ml
สองขวดเหลือเท่าไหร่นะคะ
140
เหลือขวดละ140ลูก
ก็เป็น300เท่าไหร่อ่ะ
ขวดแรกถ้าใครซื้อขวดเดียวอ่ะ
ค่ะ
อ๋อ
299 ถ้าใครซื้อ2ขวด ขวดที่2จะเหลือ140 299บวก140เป็นเท่าไหร่
อืม
439ค่ะ
เป็น439 บาท2ขวด
โอ้โหแล้วก็ตอนนี้ขวดเดียวนะมีคูปองเข้าเหลือ229ค่ะ
ใช่แต่คูปอง
โอ้ my god
บอกแล้วว่ามาที่เนี่ย
300 ml
มาหาลูกสาวเฉยๆ ไม่ได้เอาอะไรเลย
มีแต่ความปังคุณแม่
มีแต่ความปัง คือแล้วอะไรรู้ไหม
เออค่ะ
มาเปิดตัวที่เนี่ยแล้วแม่เอามาแค่พันน่ะ
แต่มันเป็นโปรถ้ากด2
อ่ะ
ฮะ
ขวด
เอามาแค่พันขวด
หมายถึงว่า
จะหมดไหมอะลูก
ใช่ใช่
อืม
ไอ้ยา
แม่
ถ้าไม่หมดก็ไม่ต้องเอายูจีนเป็นลูกสะใภ้สิคะ
อ๋อ
อ้าว
ถ้าไม่หมดนะ
มึงกดดิ
โอเคเป็นโอเคได้เดี๋ยวกูกดเลย
อ่ะแม่ให้ดูนะ
โอ้
ขวดอันนี้นะคะ 300 ml นะคะ ไม่มีสารอะไรที่เป็นอันตราย
อืม
คนท้องใช้ได้ คนให้นมใช้ได้
อืม
แล้วอย่างเราเนี่ยเป็นคุณแม่ลูกสองแล้วผมร่วงบ่อยอยู่แล้ว ตัวเนี้ยชะลอการหลุดร่วงของเส้นผม แล้วก็กระตุ้นการงอกใหม่ของเส้นผม
อืม ค่ะ
แค่นั้นแหละไม่พูดเยอะ
แค่นั้น
เจ็บคอ
ค่ะแม่
อ๋ออะไรอ่ะแม่
แล้วอะไรรู้ไหมลูก
จ๋า
ทำไมคะแม่
กลิ่นหอมชื่นใจ
หอมมาก
หอมมาก
หอมสะอาด
บูม
แม่ออกไป 200 ขวดแล้ว
ยังไงแม่
กี่ขวดแล้วลูก
200
200 แล้ว
นี่
แล้ว
จับเวลายังลูก
จับไปนานแล้ว
อ้าวไอ้ยาจับเวลาแล้ววันอย่าลืมนะเอาให้หมดนะคะ
อายะ มี1,000 ขวด
มีแค่1,000 ขวดเท่านั้นเองลูก
300 ขวดแล้วแม
มา
่
เห็นแล้วอยากสา
บูมมา
อะไรแม่
เห็นแล้วอยาก บูม
แม่ แม่อะไรแม่
บูมบูมลูกแม่ ลูกแม่ที่พัดพรากกันยาวนานแม่
เอาละ
มา
เอาแล้วเอา
มาเลยลูก
เดี๋
แล้ว
แม่
ยวจะขอเจิมให้บูมหน่อยเจิมบูม
แม่ 500 ขวดแล้ว 500 แล้ว
มาเติมเลยเติมเลย
บูมลูกแม่ขอโทษนะลูกนะ
ได้ขอยางมัดผมหน่อยยางมัดผมสองเส้น
บูมโสด
เติมเลยเติมเลยว้าว
เอากระบังเลยค่ะแม่
มาเอากระมังมาเลยลูก
แม่
บูมโสดอยู่ไหมลูก
แม่แม่จะหาผัวให้เราเหรอแม่ มึงแม่จะหาผัวให้กู
เอาเลยเอาเลย
ไหนๆก็ไหนนะน้องบูมกำลังโสดอยู่นะคะตอนนี้นะคะ
เอาละเอาละเอาละนี่ละนี่ละนี่ละ
แม
ใครนะคะที่ผ่านไป
่
ไปไป
ผ่านมาแถวนี้นะคะ เปิดหม้อไม่มีไม่มีข้าวสุก
ไม่มีอ้าว ไป
หันมาเปิ
มาเปิดกระปุกไม่มี
ดกระปุก ไม่มีไม่มีข้าวสารมานั่งจนจ๋อจนจ๋อขอทาน
มานั่งจนจอจนจอ
ให้ไปอีกอย่าหยุดแม่อย่าหยุด
ไม่หยุดเหรอ
อย่าหยุดอย่าหยุด
แม่แม่สัญญา
โอ้ยหยุด
แชมพูดี
แล้วนะ
ก่อนมันหมดแล้ว
เอาหมดแล้วเหรอบูม
อ้าว
แม่
ลูกรักของแม่
อร่อยไหม
แม่มีมาแค่1,000 ขวด
มึงต้องดูหน้าทีมงานพี่บีตอนแรกหมดแล้วเอ้า
ยังไม่ทันทำอะไรเลยหมดแล้วอะลูก
แม่ แม่ยังไม่พูดสรรพคุณเลย
แม่เอามา1,000 ขวด
ฮะ
แม่บอกเอามา1,000 ขวดพอ
เอามา 1,000 ขวดพอ
เติมไม่ได้เหรอ
เดี๋ยวขายไม่หมดขายหน้าเขาแม่ว่า
เติมอีกสักพันได้ไหม
เติมอีกสักพันนะ
เติมไหม
เติมอีกได้ไหมอะ
หนูอยากได้ค่าคอมของดองเพิ่มอ่ะ
อ่ะเดี๋ยว
เติมได้อีกเท่าไหร่
ได้อีกนิดนึง
อีกกี่ขวด
ไม่ต้องพันค่ะเพราะค่าคอม1,000
อุ้ยเดี๋ยวแป๊บนึง
มีเหลืออีกกี่ขวด
ยังไม่ทันทำอะไรเลยแม่
เร็ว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 เวลาน้องไป
เดี๋ยว
เอาละ
แล้ว
ได้อีก 500
เอาละ
อีก500 เหรอ
เอาละมา
500ขอ600ได้ไหมตอนนี้1,400
อ๋อ
เดี๋ยวเราไปแล้ว
เ
ค่ะ
เอาละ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 
ไป
ออ
นี่ละนี่ละ
แม่ดูสิของแม่เรายังไม่ทันสระหัวเสร็จเลยแม่
อุ๊ยแต่หัวหอมมากตอนนี้
หัวหอม
หอมฟุ้งไปทั้งห้องแล้วเนี่ย
หอมมาก
จะบอกว่ามันหอมจริงๆตัวเนี้ยคือไม่งั้นน่ะไม่ใช่ของเลิศของปังแม่ไม่เอามาหาลูกหรอก
แม่แต่มันไม่ค่อยแสบตาเนาะ
ไม่แสบลูกเพราะว่า
เออทำไม
ไป
ไม่มี
มันไม่แสบตา
ค่ะเสร็จแล้วค่ะเติมแล้ว
มัน
ถูก
ค่ะเติมสต็อก
เป็นแบบ
ปกติ
แล้วค่ะ
เติมแล้วเติมแล้ว
เอาแม่แต่เพิ่มแล้ว
อุ้ยเติมไม่ได้เลยอ่ะ
โอ้มาแล้วมาแล้วไม่มี
เปิดมาไม่
ไม่มี
มีข้าวสุก
ให้มาเป
หันมาเปิ
ิ
ดกระปุก
ด ไม่มีข้าวสารมานั่งจนโตจนโตขอทานจังหน้าสงสารโอ้ยเวทนา
ไม่ มีข้าวสารมานั่งจน จ๋อขอทานฉันน่าสงสารโอ้ยแม่
เออหมดนะ
เอาละ
หมดยังอ่ะ
หมดแล้ว
อีกแล้วเหรอ
หมดแล้วแม่
เอาหมดแล้ว
เดี๋ยวดูก่อนอะไรอ่ะ
ไอ้อยากยังไม่ทันทำอะไรเลยนี่
หมดแล้วเหรอ อะไรวะ
บูมใช้
ยังไม่ทันได้ล้างหัวเลยนะคะ
หมดแล้วอะ
อะไรนะแม่
หมดละ
หมดแล้วเหรอลูก
ไม่เราขอโรงงานมาแค่นี้อะ
หมดแล้วค่ะ
อ้าวลูกเอ้ย
เอามาจากโรงงาน
แม่งั้นเรากลับเลยให้พี่บูมไปล้างหัวป้าเรากลับเรากลับ
เดี๋ยว
มีหลุดนะครับ
ยูจินลูกสะใภ้ลูกเอ้ย
เอออยู่นู้นอยู่นู้น
หมดแล้วแม่
เอาสินสอดเท่าไหร่
แล้วแม่ก็เอามาน้อยลูกไม่เอาแม่นั่งก่อน
เอาสินสอดเท่าไหร่บูมเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวแม่ล้างให้ลูกเอ้ย
ฮะ
เอา
เร็ว
ลูกเอ้ยมา
อ่ะ
บูมแม่นวดผมให้
ได้ครับแม่
คืนนี้หนูอยู่อีกยาวนานเดี๋ยวแม่นวดผมให้แล้วหนูสเปคเป็นยังไงลูกเดี๋ยวเผื่
โอ้ย
อหาหนุ่มๆให้สักคน
โอ้ย แม่พูดกับลูกแล้วนะ
เอาเป็นหนุ่มหล่อหรือเป็นยังไงดีลูกเอ้ยสูงยาวเข่าดีหรือ
แม่
ไม่มี
ว่าเป็นลูก
สูงยาว
เติมแล้วเห
ครึ่งดี
เข่าดี
รอคะพี่
ลูก
แม่วะ
เติมไปแล้วค่ะเติมได้อีกไหม
เติมได้อีกไหม
แม่จะได้ไหมแม่ไปคุยกับสต็อกก่อนเร็ว
ไม่มีแล้ว
แม่เอามา10,000 ขวดเลยนะรอบหน้า
นี่ขายได้ทั้งหมด 2,000 ขวด
เออเติมได้อีกไหมไม่ดีไม่มีแล้วใช่ไหม
นี่แม่ดูดิ
ไม่งั้นมันจะรอค้างส่งนะ
ได้300,000เนี่ย 2,000 ขวด
ไม่เดี๋ยวเรามาใหม่
เดี๋ยวมาใหม่ได้
โอ้อะไรอ่ะ
โอ้
ไหมลูก
โห
เปิดตัวว่า
เมื่อไหร่อ่ะ
อะไรอ่ะแม่
งงไหมอ่ะ
แม่เราผมให้กูอยู่
มีอยู่เท่านี้ลูกเอ้ยงงไหมอ่ะ
อีบูมยังไม่ล้างหัวเลย
โอ๊ย
โอ้ย
โอ้ยเอาแล้ว มาหนูช่วยเช็ดไหม
กูก็เหนื่อยกูกับแม่กู
พี่การของพี่มี 2,000 บ้าน
หมดแล้วเหรอหมดจริงๆใช่ไหมเนี่ย
หมดแล้วยังไม่ได้ทำอะไรเลย
โอ้ยลูกเอ้ย
จะเข้าดาวกับแม่สักหน่อย
จะเขาดาวกันซะหน่อยขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะที่มา
พี่
สนุกมาก
อุดหนุน
บี
เลยอ่ะ
กันที่ให้โอกาสแบรนด์ของเรา
อะไรอ่ะ
สนุกมากเลยอ่ะ
เนอะ
สนุกเลย
ไม่อยากให้จบเลยอ่ะไปต่อ
แป๊บเดียว
ขอได้ไหมล่ะ
ไม่มี
ไม่มีของมีอะไรอีกไหมอ่ะ
ไม่มีของเหรอแม่ ไม่เวลาก็ยังไม่ถึง5 นาทีเลยประเด็น
มีอะไรจะขายไหมคะ
มีอะไรอีกไหมเอามาเลย
มีอะไรจะขายไหม
แป้ง
แป้งเหรอ
แป้งก็เหลือสีเดียวได้ไหมอ่ะ
ฮะ
เหลือสีเดียวมีแป้ง
คนอื่นเขามาเป็นหมื่นบ้าน
เหลือ
เหลือสีเดียวเหลืออีก
แม่ไม่เอามา 1,500
2,000 แป้งเหลือสีเดียว
เหลือกี่พัน
ตลกไหม
ตลก
ก็วันก่อนน่ะมีแป้งอยู่เยอะเลยแล้วเจนนี่มาดูเอ็ดกับพี่แล้วก็ขายไปหมดแล้ว
เอา
ก็เลยหมดเลยนี่ตอนนี้
แป้งเดี๋ยวเปิดแป้งให้
เออ
อุ้ยแม่เนาะ
อ่ะแป้งไปไหนมา
แม่
มาดึงตะกร้ายังคะ
แล้วแม่อยากขายแป้งใช่ไหม
ดึงยังดึงยังคะคนสวย
มาเดี๋ยวดึงตะกร้าให้
แป๊บนึงค่ะแป๊บนึงค่ะ
มา
เป็นขายของอะไร1
มาแบบ
นาที
เออเอาไงดีอะพี่เจนนี่
ทำไงอ่ะ
หนูก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน
เอาไงอ่ะ
อ๋อแก
คุณพี่เจนนี่ขา
อยู่เป็นนะเรา
ลูกสาว ลูกสาวอยู่เป็น
คุณท่าน
ให้แอร์ทำเลย 30,000 บ้าน
เออคุณท่านเจ้าขา
ขา
มีกี่อันเถอะแม่
คุณท่านอยากได้อะไรอีกเจ้าคะน้ำแดงน้ำเขียวน้ำส้ม
มือ อยากได้ลูกชายเขาเป็นดอง
เอาปากกาเซ็นเลยแม่ไม่ยากไม่เย็นเรื่องนี้ไม่ยากไม่เย็น
แม่หนูจัดบูธนะฝากด้วย
ได้เลย
มหากรรมหวังว่าจะมีบูธของแม่บี
โอ้ยได้เลยแม่เดี๋ยวแม่ไปทำสินค้าแบบปังๆมาก่อนนะลูก
โอเคค่ะ
เดี๋ยวแม่ไปทำสินค้าปังๆมาก่อนเดี๋ยวดึงตะกร้าอีกอันนึงใช่ไหม
นี่ ที่นวดเนี่ยไม่ใช่อะไรนะจะต่อเวลามันนวดเนี่ย
คุณท่าน
จะต่อเวลาให้ใช่ไหม
ได้ไหมคะ
5 นาทีมาตัวไหนเอามา
ได้สิ
เอาละ
เอามา
ดูสิ
เอาละเอาละนี่ล่ะนี่ล่ะ
ตัวไหนเอามาตัวไหน มันยังไม่ทันทำอะไรเลยพวกเราอ่ะแม่
อ่ะแม่มีกี่ชิ้นอันเนี้ย มีกี่ชิ้นนะเธอ
อันนี้
1,500
เอาสังคม
ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่อันนี้มันเอามาจากเกาหลีค่ะมันถ้าเติมสต็อกมันรอนาน
ฮะ
import
แป้งตัวนี้ชื่อว่าแป้งอะไรรู้ไหมชื่อว่าแป้งพับเจนนี่พรีเมียม
พูด
ขอโปรค่ะ
เอ้ยมี2,300บีมี2,300
มี2,300มาเลย
ขายให้หมดอ่ะราคาโปรก่อนแม่
ราคาโปรใช่ไหมราคาเต็มคือเท่าไหร่รู้ไหม
เท่าไหร่กันคะ
เท่าไหร่ครับแม่
1,250
โอ้
1,250มาโหลดมาโหลด
ได้
เอ๊ะภาษาอะไร
ราคาโปรเหลือเท่าไหร่รู้ไหม
นั่นน่ะสิ
299 ลูกสาว
Oh my god
ว้า
ว้าย
Oh my god
เดี๋ยวนะ
Oh my god
บอกแล้วว่าเราขายเอาสังคมเราไม่ขายเอากำไรเราไม่ขายเอาอะไรทั้ง
สุดๆ
มีกี่ชิ้นนะ
นั้น
2,300
2,300
2,300
อ่ะ เริ่ม5 นาทีค่ะ
เดี๋ยวก็จะเพิ่ม
โอ้ยราคายังไม่มาราคายังไม่มา
ราคายังไม่มา
ราคายังไม่มาแป๊บนึง
อธิบายได้ก่อนไหมอะ
อ่ะพูดไป
แม่อธิบายก่อนเลย
แป้งตัวเนี้ยนะคะ ชื่อว่าแป้งพับเจนนี่พรีเมียมเนื้อบางเบา
ค่ะ ค่ะ
ชื่อมันหนูทำไมอ่ะแม่
ก็ใช่อะสิ มันดวงสมพงษ์กันขนาดเนี้ย
ชื่อนี้มีแต่ชื่อมงคลชื่อมงคล
ชื่อมงคลมันดวงสมพงษ์กันขนาดนี้แล้วมันจะยังไงล่ะลูกเอ้ย
จริง จริง
บ้าบอ
แป้งนะคะ ชื่อเจนนี่พรีเมียมเนื้อบางเบาแต่ปกปิด
ขึ้นยังคะตะกร้าขึ้นยัง
ตลับนะคะ สวยงามหรูหราหมาเห่ากระจกนะคะ เวลาเอาไปนะคะ ต้องลอกแบบนี้นะคะเห็นไปถึงรูขุมขนเลยนะคะ
ราคา 299 ยังค่ะ
ใครจะบีบสิวใครจะติดขนตาก็ติดได้ แป้งตัวเนี้ยยิ่งซับนะคะ ยิ่งซับหน้ายิ่งผ่อง
ต้องขึ้นเป็น 299
หน้ายิ่งผ่องเป็นยองใยถ้าใครที่โสดอยู่ใช้แป้งตัวนี้ไปรับรอง
หนู
โอ้
มาหนู
อ่ะมามามา
มามามาบูมมาอีกแล้วลูกมามาลูกสาวมาอีกแล้ว
มา ค่ะแม่
โอ้ยใครที่โสดอยู่นะซับแป้งตัวนี้ไปนะหน้าผ่องเป็นยองใยแล้วผู้ชายต้องหันมาทักแน่นอนเลยลูก ว่าว้าว
โอ้ตายแล้วตายแล้วตายแล้ว
แป้งอะไรเนี่ย ว้าว แป้งเจนนี่พรีเมียม
อุ้ย
เนื้อบางเบาผิวขาวชมพู
ว้าว
แล้วอะไรรู้ไหมผสม SPF 24 PA 2บวกแป้งตลับพับนำเข้ามาจากเกาหลีเกาใจ
โอ้ตาย โอ้ตาย
แม่อยากจะบอกเลยนะว่าราคาแบบนี้ไม่สามารถหาที่ไหน
ราคายังไม่มา
ตะกร้ามาแล้วเหรอเอ้ยไม่ใช่
ได้แล้วนะลูกตลับพับแพ็กเกจขนาดนี้นะแม่ แม่ดู
อุ้ยตายสวยมาก
แม่แม่จ๋าดูตลับพับควักออกมาจากกระเป๋านะแม่ต้องทุกคนต้องร้องว้า
ว้า
ว
ว
แม่
อ่ะถ้าควักอีกรอบมาลูกควักออกมาทุกคนร้องว้าว
ว้า ว ค่ะแม่เออ
แล้วถ้าควักสองรอบล่ะแม่
ว้าว ต้องร้อง
ว้าวว้า
ว้าวว้า
ว
ว
แม่ก็เป็นหนักอยู่เหมือนกันนะแม่
ก็หนักอยู่เหมือนกันลูกเพราะว่าปกติอะไรรู้ไหมชีวิตประจำวันนั่งไลฟ์อยู่คนเดียว
อันนี้มันไม่ สลับชื่อให้ด้วย
มันเหงา
มันเหงาตื่นมาคือ6 โมงเช้า
เริ่มเลย
เออ
เริ่มเลย
ตอนนี้ราคามาแล้ว269จับเวลา 2,300 กระปุกค่ะ
ฮะ
ตลับค่ะ
เดี๋ยวนะคะโอเค
มาแล้วใช่ไหม
มาแล้ว
มาแล้ว
เอาละ
แม่มีเบอร์อะไรอ่ะ
เบอร์ 21
มีเบอร์ 21
มีแค่เบอร์เดียวด้วย
เดี๋ยวนะ แป้งอะไรมีเบอร์21วะ
มี
มันต้องมีไม่ที่เกาหลีมันจะเป็น21อะขาวชมพู23อะขาวเหลือง
แม่ไม่เอา155ล่ะอะไรเงี้ย เบอร์155อะไร
คือจะบอกว่ามันมี2สีแต่ตอนนี้เหลืออยู่สีเดียว
อ่ะแม่โชว์แม่โชว์
เออไม่เอา
คือมันมี2สีเหลืออยู่สีเดียวผิวประมาณเดียวกับบีนะคะผิวประมาณเดียวกับบีก็คือ
จ้า
tap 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 ได้เลยพอ tap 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 ไปแล้วคืออะไร
นี่
แม่ออกไป300แล้ว
หน้า
เย
มันจะโอ๊ย้หน้ามันจะผ่องเป็นยองใยอย่างนี้นะคะแล้วก็ผสม SPF 24 PA 2บวกอย่างที่บอกแป้งตลับพับนำเข้าจากประเทศเกาหลี
แม่ออกไป 400 แล้ว
เย้
นวัตกรรมความงามจากเกาหลีเรารู้กันอยู่แล้วว่ามันก้าวหน้ามากอยู่แล้วแล้วเสร็จแล้วคราวนี้เกาหลีเกาใจใช่ไหมคะเขามีอากาศเหมือนคนไทยแบบนี้แหละก็เหมาะสำหรับคนเอเชียแบบเราพอร้อนแบบนี้ลูกเราต้องทำยังไงต้องคว้าแป้งออกมาจากกระเป๋าปุ๊บ
โอ้ยร้อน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  ควักออกมาปุ๊บ
ว้
เปิด
พอ
า
อ่ะ 1 2 3
อ้าว
ว้าว
ว้า ว
แม่ ออกไป600แล้ว
อ้าว
600แล้วอะ
อ่ะก็ทัดหน้าต่อทัดหน้าต่อ
อ๋อถัดหน้าต่อเสร็จแล้วคราวนี้นะคะ แป้งเนี่ยตลับนะคะ นี่กระจกเห็นไปถึงรูขุมขนเลยนะคะ จะบีบสิวหรือว่าจะติดขนตาหรือจะทำอะไรก็ได้ พับของเรานะคะ จะเป็นพับ cushion แบบนี้นะคะ พับ cushion แบบนี้จะทำให้แป้งเนื้อละเอียด เนื้อบางยิ่งซับนะคะ น่าจะยิ่งผ่อง ยิ่งซับน่าจะยิ่งดูอะไร
ออร่า
ดู ออร่าดูเป๊ะปังปุริเยวาตานาเบะนะลูกๆจ๋า
ปิ๊งปิ๊ง
โอ้โห
ตอนนี้นะคะ เหลือแค่เท่าไหร่
วาตานาเบะ
กระเทยเลี้ยงแม่กระเทยเลี้ยง
มือวาตานาเบะ วาตานาเบะก็มามึง
เออกระเทยเลี้ยง
พันบ้านแล้
เย
ว
้
ขออีก1,000บ้านได้ไหมคะ ขออีก1,000บ้านได้ไหมคะ จะได้ให้ค่าขนม ลูกสาวน้องยูจีนไปด้วยอะค่ะ
แล้วไหนลูกชายอยู่ไหนคะ
โอ้ย
ลูกชายเหรอคะ ลูกชายตอนนี้อยู่ที่บ้านตอนแรกจะเอามาด้วยแล้วอะ
เออ
ก็ไม่ได้เอามา
อื
น้องวินเซนต์ดูอยู่ไหมลูก
ม
ถ้าหนูดูอยู่นะลูก
จะช่วยแม่ซื้อ
เดี๋ยวแม่ ก็ช่วยแม่ซื้อด้วยนะลูกนะน้องวินเซนต์ลูก
เออ
เอาให้ลูกช่วยซื้อ
ให้ลูกช่วย
นี่อย่างดูหน้าน้องบูมนะคะ หน้าน้องบูมจะเป็นผิวนะคะ
ค่ะแม่
เห็นไหมเมื่อกี้ยังไม่ได้ทานะคะ แต่พอทาไปแล้วจะเนียนจะกริบ จะผ่องเป็นยองใยจะไม่หนาแล้วก็จะ
ถูก ออร่ามาก
แม่ออกไป 1,300เหลือ
ไม่ดูหยา
ออกไปมาสาวค่ะเดี๋ยวพัน
พันสุดท้า ย
อ้าว
สุดท้าย
พันสุดท้ายแล้วลูกๆค่ะ เต้ลูกสาวแม่
ค่ะแม่
ดูหน้าเต้นะคะ เต้คือลูกสาวนะคะ ลูกสาวเต้เนี่ยออกผิวเป็นสองสีผิวสีน้ำผึ้งแต่ไม่ดูคล้ำจนเกินไปพอแม่ใช้แป้งไปกับลูกสาว หน้าลูกสาวแม่ก็คือจะผ่อง
เกลียด
ยองใยแล้วก็อะไรเต้
เกลียดเต้ด้วยค่ะ
ออร่า
ออร่าแล้วยังไงเต้ เวลาชายหนุ่มเดินผ่านมาแล้วหันผ่านเต้แล้วเขาทำยังไงลูก
ว้าว
เออเห็นไหมล่ะ
จะว้าวแน่นอนเลยค่ะ หมดกี่บ้านแล้วลูก
แม่ตอนนี้ออกไปทั้งหมด1,500บ้านค่ะ
1,500 บ้านแล้วเหลืออีก1,000บ้านเหลืออีก1,000 บ้าน
ป่ะแม่ทาไปเรื่อยๆป่ะ
ขออีก1,000 บ้านสุดท้ายนะคะ
หนูทาให้ดู
เดี๋ยวหมดเวลาแล้วขอ1,000บ้านสุดท้ายสำหรับแม่วันนี้นะคะ ที่มาเยือนน้องเจนนี่หน่อยนะคะ คือแป้งพับตลับนะคะนำเข้าจากเกาหลีอย่างที่บีบอกนะคะเกาหลีเกาใจ
นึกว่าฮอลง
แล้วอีกอย่างหนึ่งคืออะไรรู้ไหม
แม่เต้ตบทีนึกว่าฮอลง
เต้ลูกสาวแม่
เพื่อแม่ค่ะ
อ๋อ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 ลมนุ่มลมนุ่ม
โอ้
ลมอุ้ย
ลมนุ่มลมนุ่ม
ยลมนุ่มลมนุ่มกล้ามหน้าอกครับกล้ามหน้าอก
เต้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  เต้เต้
กล้ามหน้าอกครับกล้ามหน้าอกครับ
บึกเบินครับ
ผมกล้ามหน้าอกครับกล้ามหน้าอกครับ
บึกเบินครับลูก บึกเบินครับ
สวัสดีครับผมผู้ชายครับผู้ชายครับไม่มีครับ ไม่มีคร
เต้คัรับทำไมเต้ถึงใช้แป้งนี้ครับ
บ แม่บอกให้ตบครับ แม่บอกให้ผมใช้ครับ
จะหมดเวลาแล้วนะคะ ช่วยแม่กันหน่อยนะลูกเอากันเลยลูก
จะล่าแบ้
จะล่าแบ้กันแล้วลูก
ตอนนี้ออกไป
จะล่าแบ้กันแล้ว
1,800ตลับค่ะ
1,800 ตลับ 1,800 ตลับ แป้งมีทั้งหมดเท่าไหร่ 2,300 18 19 20 21 22
โอ้ย
500 ตลาดสุดท้าย
23
500ตลับ
หมดแล้ว
500 ตลับสุดท้ายแม่
มีกำลังใจใช้เลยค่ะ
ขอ พ่อแม่พี่น้องค่ะขอขอบพระคุณมากเลยนะคะ ที่เข้ามาอุดหนุนกันแล้วก็ราคานี้ไม่สามารถหาที่ไหนได้แล้วนะคะ แล้วอีกอย่างหนึ่งนะคะ ก็ขอให้โอกาสนะคะ น้องบีกับน้องเต้ด้วยนะคะ น้องเต้นะคะเห็นไหมคะ น้องเต้เขาตบจนแป้งจะหมดตลับแล้วค่ะ ตอนนี้หน้าน้องเต้ผ่องมากแล้วค่ะผ่องจ้นไม่รู้จะผ่องยังไงแล้วนะลูกใช่ไหมคะ
โอ หน้าผ่องมาก
ใช่ค่ะเพราะหนูอยากมีออร่าค่ะ
คนผิวสองสีแต่ว่าผิวว่าไม่
เออ
ใช้ได้
คล้ำจนเกินไปก็สามารถใช้เบอร์นี้ได้ นะคะ เพราะว่าตอนนี้เขาฮิตแต่งหน้ากันแบบเกาหลีเกาใจ
เกาหลีเกาใจ
พอเกาหลีเกาใจเขาจะแต่งหน้ามากกว่าเบอร์ปกติอ่ะ1เบอร์ถึง2เบอร์เพราะผ่านไประหว่างวันอ่ะแป้งจะกลืนไปกับสีผิว
ถูกค่ะ
ตัวนี้มี SPF 24 PA 2บวกนะคะ
ถูกค่ะ
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งใครไปต่างจังหวัดไปต่างประเทศนะคะ
ถูกค่ะ
ครบจบตลับเดียวอยู่นะคะ
แม่ขายเก่งเวอร์
ถูกค่ะ
หรอเดี๋ยวช่วยขายเดี๋ยวช่วยขาย
สุดๆโอเคแม่
แม่เขาชอบ
เพราะว่า ชอบเพราะว่าอะไรรู้ป่ะวันๆไม่ทำอะไรเลยก็ตื่นมาอยู่บ้านคนเดียวไม่รู้จะ
อยู่บ้านเหงา
เหงา
พูดกับใครก็เหงาก็เลยมาพูดหน้ากล้องกันดีกว่าเนอะ
อะไร
ลูกก็ไม่พูดด้วย
ใช่ค่ะแม่
ลูกไม่พูดด้วยสามีไม่พูดด้วยแล้ว
อืม
หมดเวลาหรือยังลูกยังไม่หมดเวลากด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 กันได้นะลูกใครผ่านไปผ่านมาแถวนี้ซื้อผักฝากพ่อฝากแม่ฝากญาติพี่น้องฝากพี่สาว
อ่า
ถูกค่ะ
หมดแล้วใช่ไหม
คุณแม่ตอนนี้ออกไป2,000บ้านแม่ขายอีก300ตลับให้หมดเร็ว
ให้หมดเลย
โอเค
เออ
อีก300ตลับสุดท้ายนะคะอีก300ตลับสุดท้ายราคานี้หาที่ไหนไม่ได้แล้วนะคะแล้วก็แพ็กเกจจิ้งหมดแล้วเหรอ
หมดแล้วแม่ จ้ะ
หมดแล้วค่ะจ้ะหมดแล้วค่ะแม่
อะไรวะลูกเอ้ย
แชมพูเมื่อกี้ได้2,000บ้าน
ไอ้ยา
แป้งตลับนะคะได้ทั้งหมดก็คือ2,000กว่าบ้าน
พร้อมโอนค่ะ
4,000บ้าน4 5 22แสนบาทแต่คุณแม่ขายได้ยอดทั้งหมดนะคะแป้งนะคะได้ไปเกือบ600,000ส่วนแชมพู
ขอบคุณนะลูก
อีก300,000แม่ได้ไป800,000 ค่ะ
โอ้ ยขอบคุณนะลูกขอบคุณนะลูก
ขอบคุณพี่บีมากอุตส่าห์
ขอบคุณ
ขอบคุณนะ
แบบ
ค่ะแม่จ๋าขอบคุณค่ะ
คะ ขอบคุณนะอยากจะให้ช่วยขายอะไรบอกนะ
ของทางบ้านมีไหมคะเดี๋ยวเจอกับซอฟฝันค่
มี
มา
ะ
เดี๋ยวซอให้ซอขวัญ
คืออะไรอะแก
สมูทตี้โยเกิร์ตค่ะแม
เข้าเรา
ไม่ไม่
่
แม่จับได้ไหมติดพรีเซนเตอร์อะไร
อันนี้ของทางบ้าน
ไม
ไหม่
ติดลูกเดี๋ยวช่วย
เออ
มา
อันนี้ขายอะไรคะ
ของทางบ้านของทางบ้านค่ะแม่อะไรอ่ะ
ของทางบ้านนะคะตัวนี้นะคะเป็น Richy Yogurt Smoothie Tone Up
ค่ะ
เดี๋ยวเราเพิ่งจับ
Sunscreen นะ
โอ้โห
อ๋ อ อ้าว
แม่เพิ่งจับแม่
เพิ่งจับช่วยขายได้เลย
แม่ยังไม่รู้เลยเหรอว่าอะไร
แม่อ่านเลย
ดูเนี่ยอ่านเลยลูก อันนี้เป็นครีมกันแดด
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ทำโปรไว้หรือยังจ๊ะ
ทำแล้วจ้า249 บาท
จากเท่าไหร่จ๊ะ
จาก290ค่ะ
โอเคเดี๋ยวจับเวลา5 นาทีหนูขายเลยนะ
ค่ะ
สวยมาก
ขายเลยจ้า
ขายเลยจ้ะ
ไปค่ะ
ตัวนี้นะคะเป็น
อ่าน
tone up ผิวนะคะ ช่วยแบบปรับให้ผิวขาวสว่างทันทีที่ทาเลยค่ะ แล้วก็มีกลิ่นหอมมากนะคะ ใครที่ผิวสองสีสามารถใช้ได้นะคะ ไม่วอกไม่เทาไม่ลอยค่ะ อยากให้พี่เจนนี่ลองทาเปรียบเทียบให้ดูเลยได้ไหม เนี่ย จะไม่ติดขนเลยแม่แบบกลิ่นหอมมาก แล้วก็เนียนกลืนไปกับผิวจริงเลยค่ะ
อุ้ยเยอะไปปะ
นี่ไง
ไหม
มาแบบ
จึ้งไหม
นี่ไงนี่ไง
ทากัน3คนแล้วลูก
ขาวไหม
ทากันสามคนแล้ว
อุ้ยหอ
คือเป็นแบบว่า
จ้า
มมาก
เนาะ
ธรรมชาติมากๆเลยค่ะ ไม่วอกไม่เทาไม่โป๊ะ
อุ๊ย
หอมมาก
แน่นอน
กลิ่นหอมชื่นใจ
หอมมากแล้วก็ไม่ติดขนไม่ติดเสื้อผ้าไม่เหนียวเนอะหนะเลยค่ะ
เอ้ย
โอ้โ
เห็นไหม
โห
ห
จึ้งอ่ะ
ออร่ามาก
ออร่ามาก
หนูลูก
ขาวมากแม่ตัวนี้ก็คือแบบผ่องตลอดทั้งวันเลย
เก็บไว้ใช้นะ
ดีละ
สามารถเติมทับได้
ไม่เหนอะเลย
ใครที่อยากให้ขาวขึ้นอีกก็เติมทับได้ค่ะ
เติมทับได้แล้วก็ซึมง่ายด้วยใช่ไหมลูก
ไม่เหนอะ
ซึมง่ายมาก
ซึมง่ายซึมไวใช่ไหมคะ
ไม่เหนียวเหนอะหนะ ใช่ค่ะ
กี่ ml เอ่ยลูกใช้ได้นานไหม
100 ml ค่ะ หลอดนึงนี่ใช้ได้ประมาณ1 เดือนเลยแม่
โอ้โห
โอ้
ใช้ได้นานมาก แล้วก็แบบตัวนี้คือใช้ได้ทุกเฉดผิวเลยค่ะ
นี่
ไม่วอกไม่เทา
ตะกร้าหายให้ออกแล้วเข้าใหม่นะคะ
ตะกร้าหายลูก
อุ้ย
ไม่ลูกค้าให้ออกแล้วเข้าใหม่จ้ะ
อ๋อ
อ๋อตกใจ กลิ่นหอมด้วยแม่ตัวนี้กลิ่นหอมกลิ่นผิวเลยค่ะ
กลิ่นหอมเนาะ
อุ้ย
กิน
หอมแม่
จึ้งมาก
หอม
หอมไหมพวกเรา
หอม แล้วผิวสวยมาก
หอมจริง
แล้วตัวนี้มีแบบว่าบำรุงนะคะ แบบมีบำรุงในตัวเลย
คือใครที่ชอบทาครีมนะสามารถทาได้เลยเพราะว่าพอทาไปเสร็จแล้ว
ทาปุ๊บขาวปั๊บ
ขาวปั๊บมันจะเด้งขึ้นมาเลยเห็นไหมพอเล่นกับแสงหนูดูหนูดูไฟที่เล่นกับแสงอะลูกพอไฟที่เล่นกับแสงเห็นปะ ฮูลาฮูลา
ลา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 ไม่ใช่เลย
ลาลาลาไปทะเลเฮ้ยอะไร
เฮ้
เย้เย้ทุกเวลา
เฮ้ทุกเวลาฮูลาฮูลา
ไป
เออเขาไปเรื่อยอยู่แล้วแหละ
แม่มันกินเวลาเขาแม่
เอาเหรอ
อ่ะ
ทาไปแล้วคือผิวชุ่มชื้นด้วยนะคะ ตัวนี้จะไม่ทำให้ผิวแห้งเลย ไม่เป็นคราบระหว่างวันด้วย
อ๋
อ่
ใช
อ
า
่ผิวจะชุ่มชื้นมากแบบผิวโกผิวฉ่ำเลยแม่
เขาถามว่ามีกันแดดไหม
มีค่ะ มีกันแดดค่ะ SPF 30
โอ้โห
โอ้โห
อ่ะกดได้เลยทุกคนผิวหอมด้วย
ใช่กดในตะกร้าเลยแม่แบบว่า มีแค่แบบพันสุดท้ายพันบ้าน
พันอีกแล้ว
พันบ้านอุ้ยตอน
จัดโปรให้แบบ
พันบ้านอีกแล้ว
นี้ออกไป300หลอดแล้วจ้า
แซ่บๆเลย อุ้ยขอบคุณค่ะ
เอาให้หมดพันบ้านเร็ว
เอาให้หมดเลยพันบ้านเอาให้หมดเลยนะคะกดกันได้เลย
ใช่ มีไม่เยอะก็คือมีแค่นี้ก็คือหมดแล้วหมดเลยค่ะแบบมีจำกัดมากๆ
อ๋อไม่
แล้วก็แบบจัดโปรให้เลยแค่หลอดละ249 บาทคุ้มมาก
เหนียวเยอะนิดนึงค่ะไปเล่นหน่อย
ไม่ยาก
ใช้ได้นานเป็นเดือนๆเลยค่ะตัวนี้
โอ้โหรีบจิ้มเลยค่ะโปรดีมากหอมมากทา
เริ่มถือแล้วเริ่มถือแล้วเริ่มถือแล้ว
ใช
ปุ๊บตก่ใจเลยเมื่อกี้ออกไป500บ้านแล้วจ้า
โอ้ ว้าว
บอกเลยว่าใครได้ไปติดใจแน่นอนตัวนี้ไม่มีผิดหวังแน่นอนค่ะ
เอาให้หมดพันหลอดเองหอมด้วย
ใช่มีพันหลอดเอง
เกลี่ยง่ายเนาะเกลี่ย
เกลี่ย
เกลี่ย
ง่าย
ง่าย
ง่ายแล้วผิว
เลยแม่
ไม่เหนอะเลย
มันเด้ง
อยู่ลอง
ไม่เหนอะ
เวลาเจอแสงด้วยหรอกไม่ใช่อะไรนึกออกไหมลูก
ใช่
จริงลองพี่บูมลองทาดูก็ได้นะคะ
ตอน
ได้ค่ะพี่ภูมิได้เลย
ถ้าแบบใช้ได้
เออพี่บูมลองทาดูได้
ค่ะแต่จริงๆแต่จะท้ายดูนะคะ
จริง
แม่
ดูหน่อยแม่จะบอกว่ามันไม่วอกไม่เทาเลย บางคนแบบกลัวว่าเฮ้ยจะเทาหรือเปล่าคนผิวเข้มใช้ได้หรือเปล่าคือแบบร่อดนะคะเจนนี่
นี แม่บีท้ายคนดูสิ
เอ
ต่อไปอยู่เลย
อเกลี่ยง่ายเลยแม่ ซึมไวไหม
อันนี้ไป
ทีละหนึ่งทีละหนึ่ง อุ้ยตายแล้วแม่คุณ
อ่ะ ทุกคนดูนะคะเนี่ย
โอ้ยตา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 ยผิวผิวผิวดีมากผิวดี
โอ้ my
ใช่แล้ว
มาก
god
ตัวนี้
ดูดีความแตกต่างระหว่างข้างที่ทากับข้างที่
กันน้ำกันเหงื่อด้วยค่ะ
นี่
ไม่ได้ทา
กันน้ำกันเหงื่อไหม
ต่อไปนี้บูมจะใช้ทุกวันนะ
กันน้ำกันเหงื่อไม่ติดเบาะด้วยนะแม่ตัวนี้จ้ริงๆ
โอ ไม่ติดผิวด้วยไหมจ๊ะ
ติดสิแม่
ออกไป600 หลอดนะจ๊ะ
ขาวออร่าตัวนี้
600 หลอดแล้ว
นี่ล่ะนี่ล่ะนี่ล่ะ
เท่าไหร่แล้วนะแม่
600 หลอด
600 หลอด
หลอดค่ะ
อุ้ย ปังมาก
เอ็นดู อาขายลูก
ตัวนี้คือผู้ชายทาได้นะคะผิวผู้หญิงก็ทาได้
ในนี้มีผู้ชายปะไม่มี
อ่ะ
ไม่มีค่ะ
ผมครับเมื่อกี้ผมกล้ามหน้าอกครับผมครับ
อ๋อ
ระวังค่ะลูก
ไม่เห็นไม่เห็น
กดค่ะ
ฝั่งนี้ฝั่งนี้ครับ
เดี๋ยวจะทามือชายหนุ่มคนนี้ให้ดูนะคะ
นี่
ใช่
นี่ครับนี่ครับ
อะลองบางๆคิดว่ามันจะสวยไหมหรือว่าเอาหนาๆไปเลยอะ
นี่ครับ นี่ครับ
โอ้
แล้วกลิ่นหอมติดผิวมากแม่แบบไม่ต้องฉีด
ใช
ใช่หอ่มมากหอมมากเนี่ย
เรื่อง
ใช้แทนน้ำหอม
ดู
จริง
ได้เลย
เหมือนแบบโลชั่นน้ำหอมเลย
อืม
แบบถ้าใช้อันนี้ปุ๊บแล้วเดินผ่านผู้ชายผู้ชายขอดูหลุมมหัศจรรย์นะแม่
อุ้ย
เออ
ผู้ชายเหลียวหลังแน่นอนคือมันขาว
ลูกมา
วันนี้ซียูหลุม
มาก
ลูกีไง
มารุกิ
มารุกิไง
มารุกิ
ผู้ชายเดินมาขอดูกีเลยอะแบบ
ออกไป 700หลอดแล้ว
อุ้ย
เหลืออีก300หลอดนะคะ กดกันได้เลยนะคะ
อีก 300หลอดค่ะแม่
นี่เทียบเลย
ฝากกดหน่อยนะ
เทียบเลยเทียบเลย
เทียบเลยนะเนี่ยเมื่อกี้น้องบูมก็ทาข้างหนึ่งไม่ได้ทาข้างหนึ่งนะลูก
ตัวนี้ใส่รับรองไม่ผิดหวังไม่ติดเสื้อผ้าไม่ติดเบาะเลยนะคะ
เอาให้หมด1,000หลอดเร็วอีก300หลอดเอง
อีก300หลอดเองช่วยกันกดหน่อยนะคะ
ทาแล้วจะปรับให้ผิวขาวขึ้นแบบ 1-3 ระดับเลยไม่วอก
เอ
โอ้โ
ไม่
อ
ห
เอากดเลยนะคะกดเลยเอาไว้เหลืออีก100หลอดสุดท้ายจ้า
ไม่น้อยหรอ
ใช่เหลืออีก100หลอดสุดท้ายค่ะ
มีแค่พันหลอดจริงๆแม่คือใครทานคือแบบรับรองว่าคุ้มมากๆไม่เป็นคราบไม่เป็นขุยด้วยตัวนี้
ฉ่ำวาวเลย หอม
ต่ำจริง
หอมมากเนี่ย
หนูใช้ตัวนี้คือแบบคนทักตลอดว่าผิวขาวผิวเนียนอะไรอย่างเงี้ยมันเนียน
อายูจินเทียบไปดูซิลูกสองข้าง
คือคนดูไม่ออกเลยว่าแบบพอกหรือเปล่าโป๊หรือเปล่าแบบเหมือนขาวขาวมาแต่เกิด
พี่ทำ ทำมัน สวยมากผิวแบบว่าแบบ
อุ้ยดูส
สว่างขึ้นเลยทุกคนอีก100หลอดสุดท้าย
ิ
ค่ะ
นี่ก็ทาแล้ว
จิ้มจิ้มจิ้ม
จัดโปรให้แซ่บๆเลยแม่ปกติคือแบบขาย290วันนี้ก็คือจัดให้ในราคาพิเศษเลย
เขาบอกว่ากดแล้วนะคะใช้ดีมากค่ะ
ขอบคุณค่ะ
อุ้ยขอบคุณค่ะ
โอ้โห
ขอบคุณนะคะ
หอมมากเลยอะตอนนี้ในห้องก็คือหอมทุกกลิ่นเลยอะ
ยินดีค่ะ
ใช่
มีคน
กลิ่นแบบดูดิ
มาแบบติดบอกไหม่ติดบอก
ใช กลิ่นสมูทตี้อย่างเงี้ย
โอเคตัวเองขอบคุณนะ
ปังปังยอดเวอร์แล้วล่ะ
ขอบคุณนะคะ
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 ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณนะลูก
บ๊ายบายก่อนบ๊ายบายพี่ก่อน
ขอบคุณคุณนะ
เอาไปหมดเลย
เจนขอบคุณนะลูก
แม่ขอบคุณค่ะมาใหม่นะ
ขอบคุณนะคะเออเดี๋ยวมาใหม่เดี๋ยวมาใหม่
ขอบคุณด้วยเช่นกันแม่
เดี๋ยวแม่ต้องทักทางนี้หนู
เอาแชมพูสต็อกมาเยอะ
เออต้องทักที่ไหนอะพี่ก็ไม่รู้เหมือนกันพี่ไม่กล้าทักมาเลยเพราะว่าพี่เกรงใจ
ทักหนูเลย
บีอ่ะ
สามก้อนเอาไปหมดเลยลูก อ่ะเอาไปหมดเลยซอฟานดึงตะกร้าได้เลย ได้ค่ะไปหมดเลย
เนาะ
ๆอู้ได้ยายฝันสวยอะไรขนาดนี้นะคะ
โอ้สวยจังเลย
เออยายซอฝันนะ
หนึ่งถุงยังไม่ตึงสิ
เดี๋ยวเขาเป็นคุณหนูคุณหนูนะคะลุกเลิกของเขาอะ
เอาสองสามก้อนค่ะพี่แอน
เขาไม่มาทรงซอแล้วนะเขามาทรงคุณหนูแล้วนะคะยายฝันเนี่ยสวยนะ
นี่ล่ะ
นู่นเอาที่พี่ซูเลย
ผมเป็นผู้ชายแท้ผมยังเขินเลยครับ
มา นี่อันนี้ของหนูใช่ไหมลูก เมื่อกี้แม่ซื้อข้าวเหนียวหมูมาฝาก
เจนนี่ค่ะแม่บีอุ้ยขอบคุณค่ะ
อย่าลืมกินกันนะลูก
กินนี่อยู่ตรงนี้แล้วเดี๋ยวหนูหิวหนูกินเลย
ได้ครับแม่
แล้วเดี๋ยวเจอกันนะลูก
สวัสดีค่ะขอบคุณ
ขอบคุณนะแม่นะขอบคุณ
ขอบคุณทุกคนนะค
หมื่นบ้านเลยนะร
ขอบคุณนะ
ะ
อบหน้าหมื่นบ้านนะแม่นะ
ขอบคุณนะน้องชาย
ขอบคุณได้ครับผมพี่สาว
ขอบคุณนะ เจอกันลูก
พี่ขอบคุณนะจ๊ะ
เจอกันนะ
พี่แอนทองผสมถึงแล้วทุก